นี่อยู่นั่งอยู่
นี่หน่อยเขาออกคือกัน
เมื่อเช้าเห็นเราเก็บขี้เหล็กตามข้างทาง
โอ้ยเราเก็บไปขายเลย
เก็บต้มขายเลยครับ
นี่หน่อยเขาออกคือกัน
โอ้ยเด็กใหญ่โพดเอา
โอ้บังซิปตัวนี้บังสาว
ใหญ่เกิน คือบอกเขาใส่ให้
เดี๋ยวจุก่อน โอ้
ใหญ่ไปเหรอ
โอ้หน่อยโพด
โอ้ย เอา แซ่บเนาะ
มันนิ่งหนักกว่าน้ำมัน
รอแล้ว นี่เอาไหม
นี่
เอาปะ
เอาอยู่ ต้องมัดเลย30 กีบ
เอาให้
เอาอยู่
จิ้มแจ่วหน่อยเนาะมา
ไป
ใส่ไปฮะ
กี่เกียวจังหน่อย
เกี่ยว
เอออย่ากัดมือ อุ้ย
อุ้ยเนื้อคือหอมเลย เนาะ
ถึงก็พอยงเป็นเนื้อหยามัน
เด็กยัง
เด็กแล้วเบิ้งเขาเทียดให้
มาเด็ก
เช่นบอกว่าอีดโผงหลัง
หอตับเด็ก
โอ้ยสแตกแดกตับขึ้นบ่ มันเปิดเห็ดเข้ามา
เนี่ยครับไหนเลย
เดี๋ยวก่อน
ตักเอา
น้ำไม้ป้าจะเล็ก
ป้าเอาลูกเอาให้ป้าก่อนคำหนึ่ง
แม่ครับเนี่ย แล้วมานี่แต่สำคัญคือป่า
เดียวตับนิดเดียว
พันคือป่า
เออเดี๋ยวลุงเฮ็ดให้
พันกันเด้อ
เออ
ตัวนี้เอาเนื้อเลย
นี่เขาเอิ้นพาคีริวพันตับ เอาจุ
ปักใจ
นี่เอา30 ปีเลยพันไหนคือกัน
30 ปีเดี๋ยวลุงจัดให้
30 ปี
กูยัก
30 กีบ
เอา30 กีบน้ำบ่ มาลุงเฮ็ดน้ำตะปู
ก่อนกลับนะคะก่อนกลับ เกี่ยวเยอะ
ครับมาซอยจุครับส่งถ่ายเมียกลับมาเลี้ยงครับทุ่มหนึ่ง
ร้านนึงว่ะ
ร้านหน่อย30 ปีเนาะ
บัวเอาไม่นี่
เอาตับน้ำเอาตับน้ำเอาแต่เนื้อบ่
เอาเนื้อ
จะทีเสียบมันเหนียวเนี่ย
ตับด้วยอร่อย
จุก่อน
จุหน่อยนึง
จุน้อย
จุใส่กล่องนะ
มันจุเอง
มานั่งผีมันไล่สดลง YouTube ตัวนั่งลง
งานมีน้อย channel ไง
จุเนื้อไป30 ปีเลย
สวัสดีครับก่อน
เออว่าดีนะ
มากินอะไรกินซอยจุ
จุน้อย
จุแล้วครับเลยบางเนื้อครับ
ไปโอ้ยมันไม่โดนเลย
แซ่บบ่
แบบ
แซ่บไปเลยแซ่บไปเลย มาครับมามามาได้เนื้อมาโลนึงครับ นี่
เอาหน่อยอยู่เจ็ดปีครับ
เดี๋ยวเฮ็ดให้เริ่มบัด
บ่นอ
เอาอยู่บ่เบิ่งอีพ่อ
กลางวันเอามาจุอีกไปอย่าง
ตับพี่ดิวพันตับ
ว่าเขาก็อิ่มเลยเอามาอีก
นี่เอาอีก
วันเอาอีก
เออ
เอา
มันต้องกินแปลกๆจังซี่มันยังแซ่บอย่าไปเฮ็ดลาบต้มอย่าไปเฮ็ด
แต่ว่าอยากลาบ
จังสัน
ก้อยนะอยากก้อย
ก้อยอย่าเห็นก้อยของไม่มีสด
ลูก
นี่ซาซิมิ
ลุงบักนี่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 เอาเนื้อคือเก่า
ครับเดี๋ยวลุงจัดให้
นี่นี่เอา30 ปีแล้ว
30 ปีเดี๋ยวลุงจัดให้เลย
อย่าปากเนี่ย
เออ
อย่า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 โอ้ไม่ตื่น
โอ้นี่ผ้าขี้ริ้วเดี๋ยวลุง
เอาบ่พ่อ
เฮ็ดให้
ก็คือว่าเก็บมาเนี่ย
ผ้าขี้ริ้วพันตับพันว่า
บ้านมีไม่ใช่เหรอ
ๆว่ามือหรอก
มาเลยครับแล้วทุกท่าน
มัก
นี่อยู่ในทั้งหัวน่ะบักหลาย
แซ่บเนาะเอามาปลูกแถวนี้นะแม่พ่อ
มาฮะมาเป๊ะ
เอาให้แม่ด้วย
สอง
โอ้สองสามหมดเดียว
สองสาม
วันนี้ใครไปปลูกสามหัวเจ้าคาเหลืองยังในสวนมันเลย
เนื้อชั้นดีเลย
กินสักหน่อยกินสักหน่อย
กินถูกกิน
นะครับเด้อ
งานก่อนตลอด
ฮะ
ที่ไหนนั่งงานวิ่ง
บ่มาบ่
โอ้โหแล้วกลัวพี่โอ้จะมาว่ะต้มก็บ่ตักมาสด
ตักมาไหม
ฮะ
ต้มมา
แล้วกินจะกี่กันเออก็แล้วก็ได้บ่นี่
เออนี่
ก็แล้วตัวเลย
เบิ่งเบิ่ง
ซอยต้ม
สวยมากบ่สวยมีอยู่บ่มีสวยบ่กินจังกี่แล้ว
เอ้ยพอ
แซ่บเนาะ
กินข้าวดูดิ
ต้ม
กลับบ้านไม่ใช่เหรอ
ซอยจุ
ของไผเดี๋ยวนี้บ่
สั่งค่อยเนาะ
ของเจ้าบ่อยู่นี่
นี่อันนี้ก็ที่เป็นอันนี้ก่อนเอานี่ใส่มันก็จะเป็น
บ่
เออ
แจ่วหัว
หัวเลยไงเป็นเหนียวมันแค่นี้มันอยู่นี่
ยางในเพชรก็เอาสดใส่
นี่นะ
บักหลายก็มีโทรศัพท์บ่อุ้ยเอามาเราเดินเนี่ย
เราเดิน
ปากก็เมีย
ข้างหลังมืออ่อนมือลงเลยเดินเดินข้างเราให้มันที่มือใช่
ที่ไหนก็ใส่หน่อย
นี่นั่งแง่วิ่ง
ว่า
กินหนังมุกเขาก็กินได้
บ่
เอาละ
ทำไมเราไม่
กินไอ้น้องเขาตัว
เออมีแต่บอกที่หน่วยละก็บอกเนี่ยวิก็บอกวิ
เออเดี๋ยว
อยากไปใส่
ก็บอกยัดบ่ยัด
เออ
มีหลายคนอยู่
แสดงว่ามีเมนูเนาะ
มี
เพิ่นมีเมนู
แล้วของวิมาได้สับ
พี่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 ผู้ไก่
เนาะปกติเขา10 โมง
ไอ้น้องเพิ่น
ละโทรศัพท์ป้าจะเปื้อนเด้
โอ้
เพื่อนไปตำก็วี
เครื่องเดียวเลยเด้
เดี๋ยวมันออกตัวนั้นเด้อลูกเด้อ
โอ้ยได้สิ
น้ำจะออก
ไปตำ
เป็นล้วนได้บ่ตัวนี้เดี๋ยว ทำแล้วก่อน
กินได้วะ
เอาซะก่อน
มันเลือก
เอ้ย
หัน
เออเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นอยู่บ่นะ
ก็สิกินจังซี่เด้อ
บักบักตาตาเธอว่านี่
กินเจียวกับข้าวเอาเนื้อใส่น้ำ
บักนี่เขาคืออยู่นี่เนี่ย
คอยมาแต่อันนี้เด้อมาสิ
เบิ้ง นี่ครับตอนนี้บักใจเลย
กดของป่าเลย
เขาเดี๋ยวแน่เนื้อ
นี่เอาชิมน้อยเนี่ย
กินนั่น
กินแล้ว
แซ่บ
โอ้สุดเผ็ด
ต้องจิ้มหน่อยนึง
แล้วไอ้พ่อ
รับแล้ว
อะไรรู้
ก็แล้วแต่
เสียปากดูดิ
เอา
ฮะ
ยังแซ่บ เป็นเบิด
ปากใต้ก็เป็นเด้อเขามันอยู่คนใต้อ่ะ เขามากินเลย
มันสีมันจุกิน
โอ้
จีมันกิน
อันนี้หายเลย
ถ้าอยู่โน่นไม่กินหรอก ผู้เดียว
ว่าหายไม่เห็นนี่เนี่ย
ห่วย นี่เห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นอยู่ลูกเห็นอยู่
กินเร็ว
อืม เห็นเห็น
นี่ดูเสียงบอก
บ่เห็นเจ้าของในโทรทัศน์โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นมือได้หน่อย นี่แดดนี่แดดอยู่
เห็นยัง
เห็นอยู่
เห็นไอ้แล้วบ่
ออกโทรทัศน์ลง YouTube บ่ได้หรอกล่ะ
เห็นน่ะ
อืม
ลงสิเอาโหลดลง YouTube เลยนี่
แกงเขียวหวานแซ่บเด้อเนาะกินไม่แข็ง
มีเขาเลย
เดี๋ยวป้าเอาปืนโปกออก
เออ
เอาถุงเก็บพัน2,000พอ
เอา
ว่า
โอ้เนื้อก็ซอยแบบเส้นละลายในปากเลย
พี่พ่อ
อ๋อ
พ่อเราไปที่นี่บ้าง
ไปตะแสบแท้สีปทุมปลาแดงบ่
ระวัง
หน้าแดงหน้าแดง
มามา
พ่อ
น้าแดงมามามาครับมาครับ
ระวังระวัง
ครับ
กินซอยจุ
พ่อ ระวัง
เสียงเลย
น้องพ่อ
เสียงต่อย
กินซอยจุบนความเป็นมัน
พ่อ พ่อ
ครับ ซอยจุครับมีเนื้
พ่อ ฟัง
อสดกับเน
เนี่ยช่วยก่อนื้
อลวกนะครับนี่เนื้อวัว
ว้าว
ไป
ฟังให้
ต่อสักหนึ่งเม็ด
ครับ นี่บ่
อะไรกินหมด
ได้ยินเบิด
แหมเบิ่งคือเก่า
ป้า ป้าป้าลงไปที่นี่
นะ
เบาแค่นี้มั้ง
เราจะนี่เบิ่งหมดนั่น
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
ฟังมั้ง ฟัง เห็นยัง
เห็นได้ยินอืม
เลยได้ยินหมดทุกคนนะ
อืม นี่มันทุกคน้นะ
เอ ยอืม
อ่านด้วยสิอ่านหนังสือออกไหม
อุ้ยปุ๊บว่าซั่นมันสิกันหัวออกมา
อืม อืม
มันมาดีเนี่ย
เฮ้ยไปส่งป่าเด้อสนามบิน
เริ่มส่งป่ะ
ไปนำลุงเด้อไปนำกันเบิด
แต่ว่ามันมีสีแดงสีม่วงสีเขียวสีแดง
นี่
อืม
เห็นบ่
ไฟสนามบินมันปล่อย
เห็นบ่ด้านเล็บของเดียว
ส่งเออส่ง
แล้ว
นี่
ป่าอืม
เขาบอกให้ไปเข้าสนามบินเนี่ยเล็บยาวป่าบ่จัก
บ่
ใส่ลุงตันให้เราบ่
เขาอย่างเถอะ
เออ
แต่ว่าอีครั้งพระตัก
ตายแล้วบ่
โอ้แนวดี
อืม
ดีใจ
อืม
โอ้ยอย่างนั้นครับ
ไปส่งป่าคืนหอป่าเนาะหลานเนาะ
โอ้ตอนนี้ติดเอ็นนำแสบเลย
นี่ล่ะ
อืม
ติดเอ็นนำ
มันดีเลยนะเขาอยู่ไป
อืม
มันบ่
เอิ้นแบบว่าผู้ใดนะ
เออเนี่ย
ผู้ใดกด
โอ้บักนี่มันไปกด
กดเลย
ไป ไม่ไป
กดหัวใจ
บ่
กดสีแดงๆเอ้าตัวไรสีแดง
เรื่องที่แดง
เออ
กดย่ำๆกันเลยอันเนี้ย
ย่ำๆกันบ่
อันเป็นลูกโป่งขึ้นนี่เนาะ
อืม
นี่กดตัวเลย
ก็เลย เออได้ดีเลย
อืม
ตัวนี้
โอ้เขากินอันนี้เราก็เนอะ กับอันเนี้ยกินไปโดดเขาไปกิน
อืมอืมอืม
เออกินมัน
ปีง่าย อันนี้เฮ็ดสเต็ก
ไปเลย
จะเฮ็ดแกงเขียวหวานเนี่ย
ทานหัวยังอยู่
แกงเขียวหวานลูกเอาใส่แกงเขียวหวานบ่
ใส่
อืม
เนื้อหมูซื้อมาอยู่
จะทำแกงเขียวหวานตอนกลางวัน
จ้า
เนื้อหมูเนื้อหนังอ่ะ
โอ้อวตารสเต็กเรา
ป้า นี่มา
เอาใหม่ก็ได้
ไม่ได้โกง
เอาไป เอาไป
แกงเขียวหวาน
เอาไปนะ
เออเข้าใจ
โอ้มัน
นี่คนมีงูใจเหนียว
เนี่ย
โอ้ยยังหัวใจปาก
ปากเก็บปากเก็บว่าแต่มันเป็นโรคเครือได้มึง
เก็บไป ยังเขียวหวาน
แค่หวาน
มันได้ยินเสียงขึ้นเครื่องบินใช่ไหม
อี ยัง เขาเนี่ยนะ
แน่มาลูก
เนี่ยยังเหงาเนี่ย
แต่จะเว่าคักดิ
โอ้ยมันได้ยินแต่เสียงบักหลายอยู่
เออไม่ใช่เสียงมาหลาเลย
เออ
เอาละเอาละ
เนี่ย
จะกดละ กดละ
พอเดี๋ยว
พอแล้ว
นี่กดหัว
เออ